สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันอาจารย์ปานีมีเมตตาค่ะ
ผมอาจารย์อาคมพรหมศรีนาคครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์นะคะ
ใช่ครับ เรากลับมากันอีกครั้งครับ
ค่ะ ในคลิปเปิดกุพระเครื่องเมืองมหาเศรษฐีนะคะของผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ
ครับ
ดรเอพลังจิตนะคะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพลังจิตนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พระอะไร อ่ะอยากรู้ อ่ะค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์อาคมเอาไปให้ดู
ใช่ครับ
ค่ะ
ถือว่าเราจะได้มาชมความเป็นมงคลนะครับ
ค่ะ แล้วก็เหรียญเก่าโบราณนะคะ ค่ะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญเสมาหน้าเล็กหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี สองสี่แปดห้า นะคะ รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ หลวงพ่อจงนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตานะคะ ค่ะ ลักษณะเหรียญนะคะจะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมานะคะ หูในตัวนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อจงนะคะ นั่งเต็มองค์นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีข้อความนะคะ ว่าหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ ส่วนด้านหลังเหรียญนะคะ ก็จะมีตัวเลขนะคะ สองสี่แปดห้า นะคะ แล้วก็มีอักขระยันต์นะคะ โดยล้อมรอบเลยนะคะ อักขระยันต์จำนวนการจัดสร้างนะคะ ก็จะมีเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงกระไหลเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะ ค่ะ แล้วก็เหรียญนี้นะคะ ที่คนรู้จักนะคะ ในปี สองสี่เจ็ดห้า นะคะ ถึงปี สองสี่แปดสาม นะคะ สงครามอินโดจีนนะคะ ได้เกิดขึ้นนะคะ ชื่อเสียงนะคะของท่านนะคะ ได้เป็นที่รู้จักนะคะ ไปทั่วแผ่นดินสยามนะคะ เนื่องจากท่านได้สร้างวัตถุมงคลแจกจ่ายให้กับตำรวจทหารที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นนะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะ แล้วก็วัตถุมงคลที่ท่านสร้างขึ้นนะคะ ประกอบด้วยนะคะ เสื้อยันสีแดง ตะกรุดโทน ตะกรุดคู่ สิบสอง ดอก แล้วก็ตะกรุดคู่ ยี่สิบสี่ ดอกนะคะ พระเครื่องพระหล่อโบราณรูปเหมือน พระชัยวัฒน์และเหรียญรูปปั๊มโลหะนะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็ท่านนะคะ ยังได้รับอาราธนานิมนต์นะคะ ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆนะคะ อีกหลายสถานที่เลยนะคะ และสำหรับนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดนะคะ ทุกเชื้อชาติศาสนาเลยนะคะ ที่ต้องการที่จะดูหมอนะคะ ต้องการลงหน้าหน้าทองที่หน้าผากนะคะ ต้องการสักยันต์มหาเศรษฐีนะคะ สักยันต์เงินล้านนะคะ หรือท่านที่เชื่อว่าตัวเองป่วยจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะ โดนไสยศาสตร์พูดผีปีศาจนะคะ โดนน้ำมันพายอาถรรพ์ต่างๆนะคะ มาหาเราสองคนได้นะคะ ที่เมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะติดต่อมาได้นะคะ
ได้ครับ ครับ
ที่เบอร์นะคะ เบอร์ของอาจารย์อาคมค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดสาม ห้าแปดเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าเก้า ครับ
ค่ะ และสำหรับดิฉันนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง นะคะ มาหาพวกเราได้นะคะ ให้มีอะไรให้พวกเราช่วยมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ฟรีนะคะ
ถือว่า เราได้ดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องที่เกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
หาทางออกไม่ได้และอยากแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเล็กๆของสังคมนะครับ ที่จะช่วยเหลือเพื่อให้ทุกท่านได้มีความสุขขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้นะคะ เราก็จะไปแจกข้าวเหนียวนะคะ
ครับ
ข้าวเหนียวหมูนะคะ
ใช่ครับ
เป็นโรงทานของเมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะ ซึ่งเราจะแจกกันทุกวันนะคะจะมีสองช่วงเวลานะคะ
ครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ แล้วก็รอบสองนะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ครับ
ก็เจอกับพวกเราได้นะคะตามท้องถนนทั่วไปตามห้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไปแจกคนที่คนทำงาน
ครับ ได้ครับ
คนที่ยืนรอรถเมล์อะไรเงี้ยนะคะ
ถ้าใครเห็นก็สามารถเดินเข้ามาแล้วก็มาทัก
มาขอเราได้
ทักได้ครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่สนใจร่วมจะบริจาคนะคะทำโรงทานกับเรานะคะ ติดต่อได้นะคะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอ้อพลังจิตนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง นะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกับดรอ้อพลังจิตนะคะ ที่นำพระเครื่องเก่าเก็บอันนี้นะคะ มูลค่าหลายล้านเลยนะคะ
ครับ
เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ และสำหรับวันนี้เราสองคนไปกันก่อนนะคะ แล้วก็พบกับเราสองคนได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะว่าเราจะเอาพระเก่าแค่ไหนนะคะ ของกลุ่มพระเครื่องเมืองมหาเศรษฐีนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนะคะ วันนี้ไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ